บาย
หนาวไหมคะ หนาวไหมคะบีน่า เฮ้ย
เขาแกว่งอีก
แบ่งอีกครับ บรู๊คลินมีเขาด้วยอ่ะ
ต่อไป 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 พรุ่งนี้เก็บไปขึ้นมะพร้าวได้ไหม
ขึ้น
ให้ให้ลูกๆกินไง
ลูกๆบรู๊คลินเป็นใครอ่ะ
เป็น บรู๊คลินหยิบมะพร้าวขึ้นมา ลงมาให้บรู๊คลินกินกับบีน่า เยอะๆบรู๊คลินถือมาเยอะๆเลยนะ
หรอ
ขึ้นไปด้วยบีน่าขึ้นไปด้วย
ปีนขึ้นไปได้เหรอครับ
ปีนขึ้นไปได้
บรู๊คลินมีแรงเหรอครับ
มีแรงนะ
หรอเอามาเอามากี่ลูก
บรู๊คลิน หนึ่ง
หนึ่งอืม
น่าเอาสาม
อะไรนะคะ
น่าเอาสามมันเยอะ
อะไรนะ
มันถือไม่ได้มัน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 แตกนะ
อ๋อหยิบได้ทีละลูกหรือเปล่าครับ
ทีละลูก
อืม
นะทีละลูกน่าเอาสองก็ได้
เอาสองก็ได้เนาะ
สองไม่ได้เอาหนึ่งเหมือนบรู๊คลิน
เออ โอเคโอเค เดี๋ยวบรู๊คลินจะขึ้นไปเอามะพร้าวมาให้บีน่านะ
ได้โอเคก็ขึ้นไปด้วย
อะไรนะคะ
บีน่าก็ขึ้นไปด้วย
หรอ
บรู๊คลินขึ้นไปสูงสูงเลยนะ
โอ้โห บรู๊คลินเก่งขนาดนั้นเลยเหรอลูก
เก่งขนาดนั้นเลยนะ ขึ้นไป
อะไรนะ
แล้วก็แล้วก็ถึงฟ้าเลยแล้วก็ไม่ยอมลงมาเลย
อ๋อ
แล้วก็ลงมาจากนี้หก แล้วก็เดินมาจากต้นไม้ให้หกมาเลย
อ๋อโอเคอ่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะบีน่าอยากกินแล้วค่ะวันนี้
น้ำมะพร้าว ลูกมะพร้าวอยู่ในต้นไม้นั้นนะ
โอเคเดี๋ยวค่อยไปเอาน้ำมะพร้าวนะตอนนี้เราไปกินข้าวก่อนโอเค โอเคไหมครับ
นี่ มะพร้าวอยู่สูงสูงอ่ะบรู๊คลินขึ้นไปเก็บได้ไหมเนี่ย
ได้ครับแต่ต้องไปกินข้าวก่อนโอเคจะได้มีพลังโอเคไหมครับ
ได้
ได้ครับ
มีแรง
มีแรงไหม
เหมือนพี่เจเดน
ใช่ได้ครับไป
เหมือนพี่เจเดนด้วยไปตรงนี้เลย
ครับ ไป